สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้รายการของเราครับมีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับ แต่แรงบันดาลใจของเราในวันนี้มาจากสุภาพสตรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักธุรกิจหญิงท่านหนึ่ง ที่เป็นตัวอย่างของการมุ่งมั่น ขยัน และก็อดทน สร้างธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนจนประสบความสำเร็จนะครับ ผมกำลังกล่าวถึงผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณรัชกร เกื้อทานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าชื่อจริงคือรัชกร แต่ว่าชื่อที่ผมเองมักจะเรียกอย่างคุ้นเคย
ค่ะ ค่ะ
ผมกับพี่รู้จักกันมาเป็น สิบ ปีแล้วเนี่ยผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่น
ค่ะ ค่ะ
นะที่เราเคยเรียกกันปกตินะผมเรียกพี่ตึ๊นะมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ที่จริงตอนเริ่มต้นเข้ากิฟฟารีนก็ชื่อเสนีรัตน์ค่ะ
อ่าชื่อเสนีรัตน์
แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อที่สองเป็นศิริรัตน์
ครับ
ชื่อที่สามเป็นรัชกรค่ะเรียกพี่ตื้อนะคะ
อ่าครับ ครับแต่ชื่อตื้อนี่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
นะครับ พอเราเราเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าในพื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียงกับเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็เรียกว่ารู้จักกับพี่ตื้อกันจำนวนมากอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เพิ่งชมรายการของเราอยู่
ค่ะ
อาจจะรู้จักอยากรู้จักประวัติของพี่ตื้อมากกว่านี้ อาจจะอยากรู้จักกับประวัติของพี่ตื้อมากกว่านี้ก็เลยอยากจะชวนคุยท้าความไปถึงอดีตนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอดีตเนี่ยก็ไม่ไกลมากครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ถึงวัยเด็กกันละกันนะครับ
ค่ะ
พี่ตื้อจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ ครอบครัวเกิดที่ไหนและชีวิตตอนเป็นเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นคนสกลนครค่ะ อำเภอพรรณานิคม
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่บ้านพอกใหญ่นะคะ
ครับ
ตอน ตอนเด็กชั้นประถมก็เรียนที่โรงเรียนบ้านพอกใหญ่นะคะ
ครับ
ส่วนมัธยมก็ตั้งแต่มศหนึ่งถึงมศห้าก็เรียนที่ประจำจังหวัดโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลค่ะ
ครับ ครับ พี่ตื้อมีพี่น้องกี่คนนะครับ
สกลนคร มีทั้งหมดสี่คนค่ะ
สี่คน แล้วตอนเป็นเด็กเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตในวัยเด็ก คุณ คุณพ่อคุณแม่ของพี่ตื้อโทษนะฮะ ดูแลลูก
ค่ะ
ท่านประกอบอาชีพอะไรยังไงครับ
พ่อแม่ พ่อแม่นี่ก็ถือว่ามี มีฐานะเป็นลูกของนายฮ้อยนะคะ นายฮ้อยวันคำแก้วดี
อ่า ครับครับ
ค่ะตระกูลแก้วดีจะรู้จักในสกลนครค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งนายฮ้อยวันคำก็จะเป็นคนที่ขยันค้าวัวค้าควายเดินทางมาค้าขายที่กรุงเทพ
ครับ
เอาวัวควายมาขายจากสกลนครเดินทางมากรุงเทพ
ครับ
แล้วก็คุณปู่ก็คือ นายฮ้อยวันคำแก้วดีก็จะส่งลูกหลานเรียน
ครับ
ตอนนี้ลูกท่านก็เป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะ คุณไกรราชแก้วดี
อืม ครับ
ส่วนพ่อ พ่อแม่พี่ตื้อไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เรียน เพราะว่า ให้ให้ทำงานกับคุณปู่ให้ขายวัวขายควายกับคุณปู่แล้วก็ส่งน้องๆเรียนค่ะพ่อแม่ก็เลยพ่อก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะก็ถือว่ามีฐานะพอสมควรในในหมู่บ้าน
ก็เรียกว่า ชีวิตในวัยเด็กของเราเนี่ย
ก็ไม่ลำบากอะไรไม่ลำบากอะไร
ก็ไม่ลำบากอะไรเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าเราได้มีโอกาสเรียนอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ค่ะก็เรียนหนังสือได้เต็มที่
แต่ตอนที่เราไปเรียนนะฮะตอนเป็นเด็กเนี่ยชีวิตในวัยเรียนของเราเด็กหลายคนมักจะมีความฝันว่าโตขึ้นอยากจะทำอาชีพที่ตัวเองต้องการ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าต้องบอกว่าพี่ตึ๊ตอนเป็นเด็ก
ฝันใช่ไหม
อยาก อยากทำอาชีพอะไร
พี่เรียนในในโรงเรียนประจำจังหวัดนี่พี่เรียนกับเพื่อนๆที่เรียนเก่งพี่ก็ถือว่าเรียนเก่งแล้วก็มามาอยู่ในชั้นห้องเรียกว่าห้องคิงค่ะอาจารย์เดชห้องคิงเนี่ยเขาก็จะมีความฝันใหญ่เป็นเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นอย่างพี่นะพยาบาลยังไม่มองอยากเป็นแพทย์หญิงอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่าอยากเป็นหมอ
มีการติดค่ะอยากเป็นคุณหมอเลยแพทย์หญิงเสนีรัตน์แก้วดีเขียนในห้องนอนเขียนได้เลยนะคะ
<laughs> ครับครับ
ก็ความฝันใหญ่มากก็ขยันค่ะขยันขยันอ่านหนังสือขยันเรียนแต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ห่างไกลเราต้องกลับบ้านแต่ก็มาพักกับญาติอยู่ในเมืองสกลแต่ญาติเราก็ค้าขายด้วยเป็นเป็นร้านอาหาร
ครับ
เป็นเป็นน้องน้องของน้องของแม่
ครับ
หรือลำไพโภชนาเราก็ต้องได้ได้ช่วยน้าล้างจานล้างถ้วยอะไรหลายอย่างสารพัดค่ะมาอาศัยอยู่กับน้า
อ่า ครับ
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะอ่านหนังสือและอะไรบ้าง
อืม
ก็เลยความขยันของเรามีแต่ว่าเวลาเรามีน้อยค่ะ
ครับครับ
ค่ะก็เลยความฝันไปไม่ถึงดวงดาวก็ติดแพทย์ไม่ได้ไม่ไม่ติดเลย
ครับ ก็ต้องต้องต้องเบนเข็มทั้งๆที่
มหาลัยไหนไม่ติด เบนเข็ม
ความรู้สึกอยากจะเป็นหมอเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กๆครับทีนี้เราเบนเข็มไปไปเรียนทางด้านไหนฮะพอพอไม่ได้เป็นหมอ
ค่ะ มีตั้งแต่เด็กค่ะ ก็ น้าน้าอีกคนนึงก็ทำทำรถทัวร์เอราวัณทัวร์สมัยนั้นน้าก็เอามาเอามาอยู่ด้วยก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
booking ทัวร์เอราวัณทัวร์อยู่ที่ประตูน้ำอินทรานั่นแหละค่ะก็เรียนรามคำแหงไปด้วยน้าก็ส่งเรียนพ่อก็ส่งเรียนด้วยแต่พอเรียนรามคำแหงไปไปมามาก็พ่อก็เลยเรียกตัวกลับ
ครับ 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 อ้าว
เพราะว่าก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยพ่ออยู่ทางบ้านก็เกรงว่าจะจะไม่จบ
ฮะ ครับ
ค่ะก็เลยกลับได้กลับไปเรียนที่สกลนครเรียนที่วิทยาลัยครูสกลนครสมัยนั้น
ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เรามาเรียนรามคำแหงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เรียกตัวกลับเราก็น่าจะเรียนจบนะ
ก็เรียนจบก็
แต่เขากังวลใช่ไหมคุณพ่อ
ค่ะ พ่อคุณพ่อก็กังวลเพราะว่าพอพ่อมองเห็นว่าคือเราทำทำงานไปด้วยค่ะเรียนไปด้วยทั้งที่พ่อบอกว่าก็ส่งเรียนได้พ่อก็ส่งเรียนได้
อ่า แล้วทำไมพี่ตื้อเลือกที่จะทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยทั้งๆที่
ก็ก็เลย
ที่บ้านก็ก็ส่งเฉยๆมีเงินใช้โดยไม่ต้องทำงาน
ค่ะ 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 ก็เราอยู่ในภาวะที่อยู่กับญาติญาติเขาทำงานเป็นเจ้าของรถทัวร์เอราวัณทัวร์สมัยนั้นมีรถทัวร์สิบแปดคัน
อ่า ก็ไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆกินกินนอนนอน
ค่ะค่ะอยู่กับหนัก ค่ะแล้วนะเขาก็มีโรงงานโรงงานยางมะตอยสมัยนั้นนะคะ
ครับครับ
ก็ไปช่วยเขาทำบัญชีทำอะไรไปด้วยเพราะเราก็ไม่ได้อยู่นิ่งเราก็คือพอจะทำอะไรได้ช่วยช่วยญาติช่วยน้าได้ก็ทำ
ครับครับ
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ได้เห็นว่าเออ
อ่า คนขยันนะเนาะ
เขาขยันน้าก็สบายคืออยากจะกินอาหารดีๆลูกๆเขาเรียนดีๆเราก็เห็นเห็นบรรยากาศที่ดีๆตรงนั้นค่ะ
เราได้เห็นตัวอย่าง ว่าถ้าเราเป็นคนขยัน
ค่ะ
ตั้งใจทำมาหากินชีวิตเราจะสบายเราเห็นตัวอย่างแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเราเป็นวัยรุ่นแต่คุณพ่อกังวลเราก็กลับไปอยู่ที่สกลนครไปเรียนที่สมัยนั้นเขาเรียกเป็นวิทยาลัยครู
ค่ะ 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 กลับ ค่ะ วิทยาลัยค่ะวิทยาลัยครูสกลนครค่ะ
สกลนครแปลว่าไปเรียนที่นั่นเนี่ย
ก็เป็นครูที่จริงก็ไม่ได้มีความตั้งใจอยากจะเป็นครูแต่ว่าเมื่อพ่อเรียกตัวกลับก็ต้องตามใจพ่อ
อนาคตเป็นครูแน่นอน เพราะตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีมหาวิทยาลัยอย่างอื่นแล้วถ้าจะกลับบ้านไปสกลต้องวิทยาลัยครูนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไปเรียนไม่อยากขัดคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
จบจากวิทยาลัยครู
จบแค่ปกสสูงเองค่ะจบปกสสูงก็ต้องไปเป็นครูก็สอบบรรจุได้เลยก็เลือกอำเภอเลยค่ะมัธยมโรงเรียน
ครับครับ ครับ อ่า
มัธยมอำเภอวาริชภูมิเลย
ไปอยู่ที่วาริชภูมินี่เราสอนระดับมัธยมเลยใช่ไหมฮะแล้วก็สอบบรรจุติดด้วย
ค่ะสอนมัธยมเลย ติดเลยค่ะได้ที่หนึ่ง
อ่า
ไปได้เลยสอบได้เลยค่ะ
เรียกว่าชีวิตเนี่ยไม่มีคำว่าตกงาน
ไม่ไม่มีตกงาน
<laughs> เพราะว่าเรียนเรียนเรียนปั๊บก็ได้มีโอกาสสอบบรรจุแล้วก็รับราชการใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันมั่นคงแล้วล่ะทันทีที่เราได้เข้าไปอยู่ในแวดวงราชการนะครับแต่ชีวิตก็ดำเนินต่อไปได้เหมือนกับเรียกว่าราบรื่นดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่ก็ได้มีโอกาสพบรัก
ค่ะ
กับคู่ชีวิต
ค่ะก็เป็นคนบ้านเดียวกันเป็นญาติกันด้วย
ตอนที่ไป ครับ ครับ
ค่ะก็คบกันตั้งแต่เรียนเรียนรามคำแหงแล้วเขาก็เรียนมหาลัยขอนแก่นค่ะ
อ๋อไปเจอแฟนตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่รามคำแหงครับ
ค่ะแต่แต่เขาก็เป็นคนบ้านเดียวกันก็เขาน่ะเข้ามหาลัยได้อยู่ขอนแก่นเขาเป็นรุ่นพี่ปีสองปีแต่เราสอบไม่ติดมหาลัยเราก็ต้องมาทำมาเรียนที่รามคำแหง
ครับ ครับ และตอนตอนตอนเป็นแฟนกันเนี่ยตอนนั้นคืออยู่เป็นแฟนกันตั้งแต่อยู่ที่สกลนครหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หรือเปล่าฮะ
ค่ะอยู่สกลนคร
ตอนอยู่มัธยมปลาย
พอเรากลับค่ะไม่ค่ะตอนที่เราเข้าเข้ามหาลัยเรียนเข้ามหาลัยเขาสอบได้เขาเขาเรียนสองปี
อ๋อ ครับ
เขาเรียนก่อนเราสองปีเขาเป็นรุ่นพี่เขาเรียนที่มข
แสดงว่ากลับบ้านแล้วไปเจอกัน
กลับกลับบ้านก็เจอกันก็เป็นญาติกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
พอเราไปเรียนครูเขาก็ดีใจนะคะก็มาคบกันใหม่แล้วก็
ครับ
พอเราสอบบรรจุปุ๊บก็แต่งงานเลยค่ะก็แต่งงานเขาก็เป็นครูก่อนแล้วเขาบรรจุก่อนแล้วมีงานทำ
อืม มีงานมีงานมีการทำกันแล้วทั้งทั้งคู่เลย
ค่ะทำแล้วค่ะทั้งคู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าสบาย
ผมนั่งดูชีวิตของของพี่ตื้อเท่าที่ฟังเล่าเนี่ยเหมือนมันลงล็อกปะแปะเป๊ะเป๊ะไปเลยนะเพราะว่าเอ่อเรียนเสร็จสอบบรรจุทำงานแต่งงานแล้วก็มีงานมีการทำที่ที่มั่นคงทั้งคู่เรียกว่ารับราชการครูทั้งคู่เลยแต่ชีวิตหลังจากแต่งงานเนี่ยต้องบอกว่าแหมหลายคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์คงไม่ทราบว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าอยู่ลำพังสองคนก็คงไม่เท่าไหร่นะแต่พอเราเริ่มแต่งงานปั๊บเราก็ต้องมีการวางแผน
ค่ะ ค่ะ
ในการสร้างครอบครัว
ค่ะ
เป็นไงฮะชีวิตหลังแต่งงาน
พอหลังแต่งงานนี่เราก็คือก่อนแต่งงานนี่ คุณแม่ของสามีก็ป่วยนะคะป่วย
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องใช้จ่ายด้วย
ครับ
ค่ะ ก็พอดีในในช่วงนั้นเนี่ยเราก็เราก็มองเห็นแล้วละว่าการแต่งงานของเรามันมันยืดไปหลายหลายเดือนทีเดียว แล้วก็พอพอแต่งงานเสร็จปุ๊บเราก็มีภาระหนี้สินขึ้นมา
ครับ ครับ
ค่ะ จากรายได้ที่ มันมันมันไม่ไม่ลงตัวค่ะอาจารย์มันไม่ลงตัวแล้วล่ะส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่มองเห็นโอกาสตลอดคือในช่วงที่มาเรียนรามคำแหงเนี่ยก็เห็นเห็นบรรยากาศที่เขาค้าขายกันอยู่
ครับ
ก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมากรุงเทพเพราะเราขึ้นรถทัวร์มาฟรีเราไม่ได้เสียตังค์เราอยากมากรุงเทพวันไหนก็ได้ก็ได้ขึ้นรถฟรีมาเลยนะคะก็มากับรถของอ่าของน้ามาก็เวลามาในกรุงเทพก็จะซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋ารองเท้า
ครับ อืม
อะไรที่เราซื้อพอที่จะเพื่อนครู จะชอบเราก็จะซื้อกลับบ้าน
พูดง่ายๆ เข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพทีไรก็ต้องซื้อ
ซื้อของไปเลือกของดีๆ ของสวยๆ
ค่ะ
ของงามๆเผื่อมีคนสนใจ
กลับ ค่ะ
อยากจะซื้อ
ค่ะ เอาไปผ่อน
กึ่งๆว่าจะขายแล้วเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ก็ตั้งใจเลยค่ะว่าจะไปขายเพื่อนๆเขาก็เอากันทุกคนนะคะชอบใจ
ตั้งใจขาย ครับ ครับ
ค่ะเขาก็จะผ่อน ถ้าซื้อเยอะเขาก็ผ่อนสามเดือนสี่เดือน
อืม แปลว่าธุรกิจแรกที่เริ่มต้นทำหลังจากแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือการเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
มาซื้อสินค้าไปขายให้กับเพื่อนฝูงในโรงเรียน
มาซื้อสินค้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รับผ่อน
ผ่อน
นะใครอยากได้เสื้อผ้า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
กระเป๋า
ค่ะ
ของสวยๆงามๆทั้งหลายแหละ
ค่ะ
พี่ตึ๊จัดให้
จัดให้
ชีวิตก็เป็นแบบนี้ในช่วงแรกไปได้ดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะไปได้ดี
ไปได้ดีเราเลยเริ่มมองเห็นช่องทางแล้วสิ
ไปได้ดี ค่ะพอพอได้เงินก้อนขึ้นมาเราก็มองเห็นใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับ
ค่ะ ก็ เริ่มทำ เอ่ยได้ไหมคะทัพเพอร์แวร์อย่างเงี้ยอ่าทัพเพอร์แวร์
อ่า ต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับ เป็นธรรมดานะครับที่ความฝันจะเริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ก้าวขึ้นไปใหญ่ขึ้นค่ะ
จากเดิมค้าขาย
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับ
มีรถ
ว่า
ค่ะ
ว่าแล้วพี่ตึ๊ทำอะไรบ้างหลังจากนี้ทราบว่ายังมีอีกเพียบเลยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ